กรุงเทพมหานครเป็นสถานที่ที่โคตรจะวุ่นวาย แต่กลับมีความปลอดภัยอย่างไม่น่าเชื่อ เปรียบเสมือนความโกลาหลที่ถูกจัดระเบียบ นั่นคือ1ใน10จากข้อสังเกต จากอินฟลูเอนเซอร์หนุ่มชื่อดังชาวอเมริกัน ต่อการมาเยือนกรุงเทพประเทศไทยเป็นครั้งแรก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวต่างชาติจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อ 10 ข้อสังเกตดังกล่าว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของ2อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียนะครับที่มีชื่อว่าฟรังโบนะครับมีผู้ติดตามมากกว่า2,200,000 คนนะครับซึ่งเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับคุณอดัมนะครับแอดมินก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพี่หรือเป็นน้องนะครับก็ได้ย้ายมาที่ประเทศไทยนะครับมาทำงานเป็น digital nomad นะครับทำคอนเทนต์โปรโมทประเทศไทยไปหลาย EP นะครับแล้วก็ต้นปีนี้เดือนนี้นะครับคุณเอนดรูก็บินตามมานะครับแต่ว่ายังไม่ได้ย้ายมาอยู่นะครับแค่มาเที่ยวแป๊บๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับก็เลยมีการมาถามกันนะครับว่าหลังจากอยู่กรุงเทพได้สักพักแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะครับคุณแอนดรูก็ได้ตั้งข้อสังเกตถึงกรุงเทพไว้10ข้อนะครับที่เขารู้สึกจากช่วงเวลาสั้นๆที่ได้อาศัยอยู่ในกรุงเทพนะครับข้อที่1นั้นก็คือกรุงเทพเป็นเมืองที่โคตรจะวุ่นวายแต่กลับรู้สึกปลอดภัยอย่างไม่น่าเชื่อนะครับข้อที่2มีวัฒนธรรมการบริการที่แข็งแกร่งนะครับและนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาแล้วติดใจนะครับเกิดเป็นอัตราการเที่ยวซ้ำสูงถึง 75% นะครับข้อที่3ศาสนาพุทธมีอิทธิพลสำคัญนะครับต่อความสงบสุขและความสุขของคนไทยนะครับข้อที่4มีมวยไทยอยู่ทุกที่นะครับท่านนี้ก็ไม่รู้ว่าไปไหนบ้างนะครับถึงได้เจอมวยไทยนะครับแต่ว่าถ้าแอดมินใช้ชีวิตกรุงเทพปกติก็ไม่ได้เจอ พวกเกี่ยวกับมวยไทยอะไรเยอะนะครับนอกจากจะไปสถานที่ที่แบบจะแสดงมวยไทยอะไรอย่างนี้นะครับข้อที่4นะครับเวลาเรียก Grab Bike นะครับสามารถสั่งทางแชทได้นะว่าให้ขับช้าขับเร็วอะไรอย่างนี้นะครับข้อที่6นะครับเขาบอกว่ามี Lady Boy จำนวนมากในแอปหาคู่ต่างๆนะครับ จากข้อสังเกตนี้นะครับก็มีนะครับ FC เข้ามาแซวอย่าบอกฉันนะว่าคุณไปลงเอยกับสาวไทยแล้วมาไฟเอาที่หลังว่าเธอเป็น Lady Boy นะครับข้อที่7นะครับเขาบอกว่ามีสายสื่อสารมากมายนะครับแต่สายสื่อสารนี้เรากำลังเก็บกันอยู่นะครับตอนนี้นะครับก็ลงไปหลายเส้นทางนะครับตามสายหลักนะครับ ข้อที่8นะครับเขาบอกว่าเขา enjoy หรือว่ามีความสุขกับการได้พูดภาษาไทยว่าสวัสดีครับขอบคุณครับนะครับก็พูดภาษาไทยนะครับก็ได้รับการ reaction กลับจากคนไทยนะครับก็เอ็นดูนะครับต่างชาติพูดไทยเราก็ชอบอยู่แล้วนะครับ ข้อที่9นะครับเขาบอกว่าเวลาเดินอยู่ในกรุงเทพเนี่ยอย่าเปลือยท่อนบนครับก็คือต้องใส่เสื้อผ้านะครับอาจจะหมายถึงท่านชายที่แบบว่า ชอบเดินแบบไม่ใส่เสื้ออะไรเงี้ยที่อเมริกาอาจจะมีเยอะหรือเปล่าในช่วงหน้าร้อนแอดมินก็ไม่แน่ใจนะครับยังไม่เคยไปอเมริกานะครับก็เลยบอกว่าอย่ามาเปลือยท่อนบนในกรุงเทพนะครับ ข้อที่10ข้อสุดท้ายนะครับเขาบอกว่า ถ้าต้องเทียบประเทศไทยเนี่ยในหมู่ประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้น่าจะจัดอยู่ในกลุ่มไหนนะครับน่าจะเทียบเท่ากับที่ใดนะครับเขาก็บอกว่าน่าจะพอๆกันกับมาเลเซียหรือสิงคโปร์ประมาณนี้นะครับนั่นก็เป็น10ข้อสังเกตนะครับหลังจากตั้งข้อสังเกตกันจบนะครับจบคลิปนะครับคุณอดัมก็เลยถามคุณแอนดรูนะครับว่าแล้วคุณจะกลับมาที่กรุงเทพประเทศไทยอีกหรือไม่นะครับคุณแอนดรูก็บอกว่าแน่นอนฉันจะกลับมาในเดือนมีนาคมนี้นะครับก็ยังไม่ได้ออกจากประเทศไทยก็คือจองตั๋วล่วงหน้าไปเดือนมีนาคมไปแล้วนะครับนี่แปลว่าเป็นการทำงานเป็นกระบวนการนะครับมีการวางแผนไปแล้วนะครับคุณแอนดรูก็เลยบอกว่าฉันจะต้องกลับมาเป็น1ใน 75% ของ Return Tourist หรือว่านักท่องเที่ยวที่กลับมาเที่ยวซ้ำนั่นเองนะครับก่อนจะไปรับฟังความเห็นจากชาวต่างชาตินะครับว่ารู้สึกคิดเห็นยังไงกับ10ประเด็นดังกล่าวเพื่อนๆสามารถสนับสนุนการทำงานของแอดมินและทีมงานโดยเข้าไปช้อปปิ้งที่ Akira Store นะครับจิ้มเข้าไปที่ product หนึ่งอย่างใต้คลิปจากนั้นจะลิงก์ไปที่ Shopee นะครับเพื่อนสามารถช้อปปิ้งสินค้าอะไรก็ได้ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแต่ตัวท็อปที่แนะนำตลอดกาลคือวิตามินเม็ดฟูมิโวริสคุณภาพสูงนำเข้าจากเยอรมนีดีต่อสุขภาพ3หลอด150 บาทนะครับคุ้มค่ารับประทานได้2เดือนคุ้มยิ่งกว่าแฟตปลาทองแต่ถ้าไม่สะดวกช้อปปิ้งแค่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ท่านแรกเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าข้อสังเกตที่1ถูกต้องแล้วกรุงเทพมหานครเปรียบเสมือนความโกลาหลที่ถูกจัดระเบียบไว้ทุกอย่างดูวุ่นวายและเต็มไปด้วยพลังงานแต่กลับลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อที่นี่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและน่ามาเยือนจริงๆต่อมาคุณนาตาเลียนะครับเม้นไว้ประมาณครึ่งหน้ากระดาษ A4 นะครับบอกว่าอีกใน 5-7 ปีข้างหน้ากรุงเทพมหานครอาจจะเทียบเท่าสิงคโปร์ได้เนื่องจากเส้นทางรถไฟฟ้าส่วนใหญ่จะสร้างเสร็จสมบูรณ์ปัจจุบันยังคงมีพื้นที่พัฒนาและยังไม่ได้พัฒนาโครงการสายไฟฟ้าใต้ดินที่เริ่มขึ้นเมื่อ 5-6 ปีก่อนโดยรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนั้นก็ยังต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะเสร็จสมบูรณ์แต่การดำเนินการช้ามักจะเกิดจากปัญหาคอร์รัปชันของนักการเมืองไม่มีประเทศใดในโลกที่เปิดรับผู้อพยพชาวจีนและให้พวกเขาปรับตัวเข้าสังคมได้ดีเหมือนไทยคนไทยเชื้อสายจีนในไทยได้รับสิทธิเท่าเทียมกับคนไทยในทุกด้านรวมถึงเรื่องการเมืองซึ่งนี่แตกต่างจากมาเลเซียหรืออินโดนีเซียนี่คือเหตุผลว่าทำไมประเทศไทยจึงมีคนจีนพ้นทะเลมากที่สุดในโลกคนไทยยังไม่ต้องการให้ชาวตะวันตกมาสอนเรื่องการเหยียดเชื้อชาติหรือสิทธิของ LGBTQ เพราะคนไทยให้ความเคารพทุกคนตราบใดที่คุณเคารพวัฒนธรรมของพวกเขาเช่นกัน ท่านต่อมานะครับบอกว่าเป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยมมากด้วยภูมิหลังของพวกคุณ ดูเหมือนว่าคุณจะสามารถเข้าใจและซาบซึ้งในแง่มุมลึกซึ้งของสถานที่แห่งนี้ได้อย่างรวดเร็วกว่าต่างชาติหลายๆคนที่มักจะมองข้ามไป ท่านต่อมาบอกว่าขอบคุณสำหรับวิดีโอสุดยอดเยี่ยมแบบนี้ พวกคุณเก่งมาก ขอให้ปลอดภัยและสนุกกับสิ่งที่ทำอยู่ วัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของประเทศไทยช่างน่าทึ่งและไม่เหมือนใครจริงๆ ท่านต่อมาบอกว่ากรุงเทพมหานครและประเทศไทยโดยรวมแล้วเป็นสถานที่ที่น่าทึ่งมาก ผู้คนโดยเฉพาะในประเทศตะวันตกมักมีมุมมองแบบเหมารวมเกี่ยวกับประเทศไทยและกรุงเทพมหานคร แต่ก็มักจะประหลาดใจเมื่อได้มาสัมผัสถึงความทันสมัย ความปลอดภัย และความมีชีวิตชีวาของเมืองนี้ ส่วนวิถีชีวิตที่เรียบง่ายกว่าในต่างจังหวัดนั้น ก็นับว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศที่น่ายินดี เป็นข้อมูลเพิ่มเติม กรุงเทพมหานครมีพื้นที่ใหญ่กว่าบ้านเกิดของฉันที่เกาะโอฮาอูเสียอีก ท่านต่อมาบอกว่า การใช้ชีวิตในเมืองไทยสามารถเป็นเรื่องง่าย หากคุณรับเงินเป็นสกุลต่างประเทศ แต่หากต้องหาเลี้ยงชีพด้วยเงินบาท มันจะเป็นเรื่องท้าทายมาก ขอให้คุณโชคดีกับเส้นทางของคุณ ท่านต่อมานะครับบอกว่า ฉันเคยไปกรุงเทพย้อนไปในปี 2021 มันสนุกมากจริงๆ และมันถูกต้องเลย มันยุ่งเหยิงมากๆ ยุ่งเหยิงจริงๆ หมายถึงคุณจะไม่อยากขับรถในกรุงเทพ แต่ถ้าคุณคิดว่า LA Seattle นิวยอร์กวุ่นวายแล้ว คุณยังไม่เคยเห็นสภาพการจราจรที่แย่จริงๆเลย คนขับแท็กซี่ที่ถูกบังคับจากหัวหน้าให้มารับฉัน ให้พาฉันไปที่โรงแรม และเขาก็วิจารณ์อยู่ตลอด เพราะระยะทางระหว่างจุดที่มารับฉัน และโรงแรมมันอยู่ใกล้กันเกินไป เขาไม่พอใจเพราะได้รับเงินไม่มากพอ ฮ่าฮ่าฮ่า และนี่มันก็ขำจริงๆเลย เขาดันมาบ่นทั้งๆที่สุดท้ายแล้ว ภรรยาและน้องสะใภ้ของฉัน กลับพูดกับเขาเป็นภาษาไทย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาคงไม่คุ้นเคยที่คนท้องถิ่นจะพูดภาษาอังกฤษได้ดีขนาดนี้ เลยไม่นึกว่าเป็นคนไทย ท่านต่อมาบอกว่ากรุงเทพสุดยอดจริงๆเลย ท่านต่อมาบอกว่า ฉันเป็นคนไทยที่เกิดในอเมริกา สูง 4 ฟุต 11 นิ้ว และกลับมาเยี่ยมที่นี่อีกครั้งในเดือนตุลาคม เพื่อร่วมงานแต่งของลูกพี่ลูกน้องของฉัน ฉันเดิน 15 นาทีจากโรงแรมไปไอคอนสยาม และก็กลับมาได้ตามปกติ แต่คนรู้จักก็บอกฉันว่าฉันไม่ควรจะเดินคนเดียวไปตามถนนในเวลากลางคืน ฉันหยุดทุกซอยเพื่อเล่นกับหมาและแมว ท่านต่อมาเม้นมาจากแคนาดานะครับ บอกว่าในประเทศไทยคุณอาจจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับคนแปลกหน้าที่จะมาปล้นคุณ แต่การขี่มอไซค์ในสภาพการจราจรที่แออัดนั้นไม่ใช่เรื่องที่ปลอดภัยเลย หากดูตามสถิติ จากนั้นท่านนี้ก็มาแตกเป็นประเด็นประเด็นไปเลยนะครับ บอกว่าประเทศอย่างไทยดูผ่อนคลายมากกว่าประเทศที่มีการแข่งขันสูงอย่างในสหรัฐอเมริกาหรือจีน ซึ่งอาจมีผลต่อมุมมองที่คนในท้องถิ่นมีต่อเพื่อนมนุษย์ ดูเหมือนว่าผู้คนจะเป็นมิตรขึ้นเมื่อไม่ได้รับความกดดันจากการแข่งขันทางสังคม ประเด็นต่อมานะครับ สำหรับการต่อสู้ MMA ที่มีพื้นฐานจากมวยไทย พวกเขาค่อนข้างหายากใน UFC และน้อยคนที่จะไปถึงจุดสูงสุด แต่ในวันแชมเปี้ยนชิพมีนักมวยไทยแข่งเยอะกว่า ซึ่งก็สมเหตุสมผล เพราะมันเป็นรายการของสิงคโปร์นะครับ อันนี้เป็นคอมเมนต์เขานะครับ แอดมินไม่ได้พิสูจน์อักษรนะครับ ประเด็นต่อมานะครับ เรื่องความไม่สบายใจน่าจะมาจากความไม่คุ้นชิน หากคุณขี่มอเตอร์ไซค์เป็นประจำ คุณจะชินกับความเร็วในที่สุด ข้อดีของบริการนี้คือ เขาไม่คิดค่าบริการเป็นนาทีเหมือนแท็กซี่ ดังนั้นการไปถึงจุดหมายช้าหน่อย ก็ไม่ได้ต่างกันมากนัก ประเด็นต่อมานะครับ แอนดรูอย่าบอกฉันนะว่าคุณจับคู่แมทกับสาวประเภท 2 ในแอปหาคู่ โดยคุณไม่รู้ว่าเธอมีความลับ 8 นิ้วซ่อนอยู่ จากนั้นก็ทิ้งไอคอนรูปงูตัวหนึ่งไว้นะครับ ประเด็นต่อมานะครับ เรื่องสายไฟบอกว่า บางทีประเทศไทยอาจจะต้องนำเข้าช่างไฟฟ้าจากตะวันตก เพื่อจัดการกับสายไฟให้เรียบร้อย ประเด็นต่อมานะครับ นักท่องเที่ยวควรแสดงความขอบคุณต่อคนในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเดินทางไปประเทศไหน นี่คือมารยาทที่แขกควรมีเมื่อต้องเดินทาง ประเด็นต่อมานะครับ บอกว่าการเดินถอดเสื้อในที่สาธารณะมักถูกมองว่าเป็นการไม่สุภาพ แต่ถ้าอยู่ที่ชายหาดนั่นเป็นสถานที่ที่เหมาะสมทุกอย่างขึ้นอยู่กับบริบท ต่อมาก็เป็นประเด็นเปรียบเทียบประเทศนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าประเทศไทยน่าจะเปรียบเทียบกับเวียดนามได้ดีที่สุด เป็นประเทศที่กำลังเติบโตแต่ยังไม่ถึงระดับสิงคโปร์หรือญี่ปุ่นนะครับ ประเด็นต่อมาบอกว่าขับรถไปอย่ามัวแต่ดู YouTube นะครับ ก็คือ มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งนะครับที่คุณแอนดรูเขาพูดถึงว่า สามารถสั่ง Grab ให้ขับช้าขับเร็วได้นะครับเขาบอกว่าก็คนไทยติดโซเชียลนะครับขนาด Grab Bike นะครับขับรถไปยังดู YouTube ไปจนเขาต้องบอกว่าตั้งใจขับรถอย่าดู YouTube นะครับท่านนี้ก็เลยบอกว่าดูเหมือนว่ากฎหมายขับขี่ที่ห้ามเสียสมาธิของไทยจะค่อนข้างหย่อนยานนะครับก็จบลงไปสำหรับท่านนี้จากแคนาดาเม้นไว้อย่างหนึ่งหน้ากระดาษ A4 นะครับ ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า 99% ของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียตะวันออกถือว่าปลอดภัยยกเว้นบางพื้นที่อย่างในสลัมในมะนิลาและย่างกุ้ง คนเอเชียโดยเฉพาะชาวพุทธและมุสลิมมักเป็นคนที่มีวินัยและสุขุมมากกว่าโดยธรรมชาติท่านต่อมาบอกว่าประเทศไทยพัฒนามากขึ้นในช่วง 40 ปีที่ผ่านมาหากคุณเดินทางไปยังส่วนอื่นๆของโลกแล้วเปรียบเทียบกับสถานการณ์เมื่อ 40-50 ปีก่อนความแตกต่างนั้นชัดเจนดังกลางวันและกลางคืนนะครับก็แตกต่างแบบหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยนะครับต่อมาส่งท้ายกับ3ความเห็นสุดท้ายครับท่านนี้บอกว่าคนไทยคือคนที่อบอุ่นและเป็นมิตรที่สุดในโลก ท่านต่อมาบอกว่ามวยไทยนั้นค่อนข้างหนักและดุเดือดเกินไปสำหรับเด็กการฝึกมวยไทยยังมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าในทุกช่วงวัยและอุปกรณ์ก็มีราคาสูงเมื่อเทียบกับชุดและอุปกรณ์สำหรับเทควันโดยูโดหรือคาราเต้ต่อมาท่านสุดท้ายยังไม่พ้นเรื่องมวยไทยนะครับบอกว่า มันคือเรื่องจริงที่ว่ามวยไทยถือเป็นศิลปะการต่อสู้ที่มาจากชนชั้นแรงงานเป็นที่รู้จักในฐานะวิธีการป้องกันตัวและแสดงถึงความอดทนและความพยายามของคนในชนชั้นนี้ข้อที่ดีเกี่ยวกับมวยไทยคือเป็นศิลปะการต่อสู้ของชนชั้นแรงงาน
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติที่แอดมินนำมาแชร์ให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรอย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังอยู่ต่อขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Akira Store ครับช่วงที่เราจะต้องมาขอบคุณร่างกายของเราโดยการนำสิ่งดีๆเข้าสู่ร่างกายหลังจากการทำงานหนักทั้งวันนะครับแอดมินก็มีตัวช่วยเป็นประจำคือวิตามินมิโวริสวิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงนำเข้าจากเยอรมันนะครับ ก็หลายวันที่ผ่านมาแอดมินก็ ใช้เป็นตัว B12 นะครับบำรุงสมองและประสาทนะครับ เนื่องจากต้องจำเยอะ แล้วก็มีตัววิตามินซีนะครับช่วยเรื่องผิวพรรณและส่งเสริมการทำงานของอวัยวะและเซลล์ต่างๆในร่างกายนะครับ วันนี้อยากจะเสริมธาตุเหล็กนะครับ ซึ่งธาตุเหล็กเป็นการ featuring กับวิตามินซีและธาตุเหล็กก็คือช่วยป้องกันการอ่อนแรงของร่างกายนะครับ แล้วก็ป้องกันภาวะโลหิตจาง และยังช่วยเรื่องให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วยครับ วันนี้ก็เลยจะเสริมธาตุเหล็กให้กับร่างกายของเราหน่อยนะครับ1หลอดนะครับ บรรจุ 20 แท็บเล็ตนะครับ ราคาอยู่ที่แค่ 50 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆสั่ง 3 หลอดตกอยู่ที่ 150 นะครับ 150 ก็จะได้ 60 แท็บเล็ต ก็จะรับทานได้ 2 เดือนนะครับ ถือว่าคุ้มค่าต่อร่างกายของเรานะครับ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ย ยิ่งถ้าอายุไม่น้อยแล้วเซลล์และอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายมันจะทำงานได้ไม่ปกตินะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยรับประทานผักผลไม้หรืออาหารที่มีวิตามินเนี่ยไม่ถึงไม่เพียงพอต่อการต้องการของร่างกายในแต่ละวันร่างกายของเราก็จะอ่อนแรงก็ไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพนะครับ ดังนั้นเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเสริมวิตามินให้กับร่างกายเป็นประจำทุกวันนะครับ ร่างกายของเราก็ไม่ต้องการแค่ธาตุเหล็ก B12 หรือว่าวิตามิน C อย่างเดียวในแต่ละวันนะครับ ร่างกายต้องการตั้งแต่ A to Zinc วิตามิน A ถึงวิตามิน Z นะครับ ซึ่งวันนี้แอดมินก็ทานควบคู่ไปกับ Centrum A to Zinc นะครับ เป็นวิตามินและแร่ธาตุรวมเป็น product ของประเทศไทยนะครับ ก็จะทานควบคู่กันไปกับ product ของเยอรมันนะครับ อันนี้สำหรับบุคคลที่อายุต่ำกว่า 50 นะครับ แต่ถ้าอายุ 50 ขึ้นไปก็ต้องทานเป็นตัว Centrum Silver 50 Plus นะครับ เพราะว่าปริมาณวิตามินและแร่ธาตุแต่ละวัยเนี่ยเขาต้องการไม่เท่ากันนะครับ มันจึงมีสูตร 50 Plus สำหรับ ปริมาณแร่ธาตุและวิตามินที่เหมาะสมสำหรับในช่วงวัยนะครับ นี่แหละครับเคล็ดลับการดูแลสุขภาพของแอดมินนะครับหลังจากการทำงานหนักมาทั้งวันนะครับ ต้องขอบคุณร่างกายและตอบแทนครับ วิตามินเม็ดฟูจากเยอรมันสีสวยนะครับ รับประทานง่ายก็พร้อมแล้วนะครับ ดื่มง่ายรสชาติอร่อยนะครับ ไม่เปรี้ยวไปไม่หวานไปนะครับ ทานแล้วก็คือดี รู้เลยว่าดีนะครับ อย่างแรกที่ได้เลยก็คือความสดชื่นนะครับ ก็จะมารับประทานร่วมกันกับ A2 Zinc นี่นะครับ 1 กระปุก มี 30 เม็ดราคาอยู่ที่ 249 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถกดถุงช้อปปิ้งได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ทานหมดแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมาเลยครับ ก็ร่างกายก็ได้รับสารอาหารได้รับวิตามินนะครับ เป็นการตอบแทนร่างกายของเรานะครับ ร่างกายของเราจะได้สุขภาพดีมีความสุขอยู่กับเราไปนานๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมมาถึงช่วง Akira Store ขอบคุณมากครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ